สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรเวิลด์ทาง YouTube นะครับ เกษตรกรห้ามพลาดโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ชวนเกษตรกรร่วมฟื้นฟูเกษตรกรไทย พี่น้องเกษตรกรห้ามพลาด โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างงานสร้างรายได้อย่างมั่นคง ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ การจัดการน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยกระทรวงเกษตรตั้งเป้ารับสมัครเกษตรกรเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย สิบหก รายต่อตำบล จ้างงานเกษตรกร สามหมื่นสองพันเจ็ดสิบสอง ราย แปด รายต่อตำบล ครอบคลุมพื้นที่ สี่พันเก้า ตำบล เจ็ดสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จะช่วยเพิ่มพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืน ด้วยแปลงต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไร่ทั่วประเทศ ให้เกษตรกรมีพื้นที่กักเก็บน้ำเพิ่มขึ้นกว่า สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อราย เป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืน และยังสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่อีกด้วย เกษตรกรที่สนใจสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและสมัครด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ เอ็น ที เอ จี ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือยื่นใบสมัครได้ที่เกษตรตำบล หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ ตั้งแต่วันนี้ถึง เก้า กันยายน หกสาม ที่มาข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ลิงก์ของเว็บไซต์ถ้าใครฟังไม่ทัน เดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ